อัสสลามุอะลัยกุมครับก็วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ การเข้าใช้งาน Google Meet ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีโปรแกรม 2 โปรแกรมนะครับ 2 โปรแกรมนั้นก็คือโปรแกรม Google Classroom กับ Google Meet นะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับหรือ App Store นะครับก็โหลด 2 ตัวนี้มานะครับ เวลาเราจะเข้าใช้งาน เปิดกล้องนะครับตามระบบที่เราตั้งไว้ก็คือเราต้องใช้ผ่าน Google Classroom แต่ว่าตัว Meet เราก็ต้องโหลดมาด้วยถ้าไม่มีเราจะใช้ไม่ได้ นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Classroom นะครับจะเปิดกล้องวิธีการเปิดกล้องนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ จากนั้นเราก็ให้ มาเลือกที่เพิ่มบัญชีนะครับเราไม่ใช้ ตัวเมลเก่าเสร็จแล้วก็ระบบก็จะถามหานะครับ การยืนยันก็แล้วแต่โทรศัพท์นะครับอันนี้ ว่าใช้รหัสลายนิ้วมือหรือว่า พินนะครับแล้วเราก็ใส่อีเมลนะครับอีเมลที่ทางสำนักจุฬาเขาแจ้งมานะครับ เหมือนกับที่ทำในคอมเลยนะครับตรงนี้ ก็รหัสนะครับก็จะเป็นตามที่ได้แจ้งมา เข้ามาครั้งแรกก็จะถามนะครับเหมือนเป็นเงื่อนไขนะก็กดยินยอมไปนะครับยอมรับไปนะครับ อันนี้บอกก่อนว่าใช้ตัวของ Android นะครับ Android นะครับ หน้าตาก็แบบนี้ครับก็จะเข้ามา ที่ห้องสอบถ้าเราเข้าไปในคอมเขาเรียกว่าในคอมติดตั้งในคอมแล้วก็จะไม่มีอะไรให้เลือกแล้วเราก็ ในโทรศัพท์เนี่ยก็คือเราจะเข้าห้องนี้มาแล้วนะ ขั้นต่อไปก็คือเราแค่กดคลิกเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ คลิกที่ห้องเลยนะครับแล้วก็ดูสังเกตด้านบนนะครับด้านบนตัวนี้ ตัวนี้เราใช้กล้องตัวนี้นะครับในการ เปิดกล้องนะครับ จะมองไม่เห็นตัวนี้นะครับ เข้าผ่านตัวนี้นะครับ คลิกได้เลยนะครับ ก็ คลิกเข้าตามเวลาที่นัดหมายนะเบื้องต้นก็จะมี พอเข้ามาปุ๊บก็จะมี2อย่างที่จะต้อง รู้ไว้นิดนึงก็คือเขาจะถามนะครับ ถามหลักๆก็เลยก็คือว่าจะเปิดเสียงไหมจะนะอันนี้ก็คือตัวนี้ก็คือเปิดเสียงนะฮะตัวนี้ก็จะเปิดกล้องนะครับ ซึ่ง เราจะต้องเปิดทั้ง เสียงเปิดทั้งกล้องนะครับในการเข้าไปนะครับ ในถ้าเกิดยังไม่พร้อมเราปิดไปก่อนก็ได้แล้วก็เปิดค่อยเปิดทีหลังนะครับ หมายถึงแบบถ้าผู้หญิง เป็นมุสลิมะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระวังนิดนึงก่อนกดเข้าร่วมก็แต่งกายให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่ากดเข้าร่วม ครับเมื่อเข้ามาแล้วก็ จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะตอนนี้คือยังไม่มีคนเข้าร่วมนะครับแต่วันจริงก็จะมีคนเข้าร่วมเยอะก็จะมีหน้าจอหลายๆคนนะครับ ผู้เข้าสอบนะครับฟังสัญญาณจากกรรมการคณะกรรมการนะครับแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ครับคณะกรรมการจะให้สัญญาณว่าให้ปิด เสียงลำโพงนะครับเพราะว่าเนื่องจากการเข้า สอบเนี่ยเราจะต้องเปิดทั้งกล้องเปิดทั้งเสียงดังนั้นเสียงผู้เข้าสอบทุกคนมันจะตีกันทั้งหมดดังนั้นผู้เข้าสอบจะไม่มีสมาธิก็เลยต้องปิดเสียงลำโพงเพื่อไม่รบกวนสมาธิของผู้เข้าสอบนะครับแต่ขอให้ฟังสัญญาณจากคณะกรรมการอีกทีนึงว่าให้ปิดเมื่อใดเพราะว่าเมื่อปิดลำโพงแล้วเนี่ย จะไม่ได้ยินเสียงจากคณะกรรมการอีกแล้วคราวนี้หลังจากนี้ก็จะเป็นการติดต่อ อีกรูปแบบหนึ่งแทนนะครับ จากคณะกรรมการอีกทีหนึ่งถ้าจะมีเรื่องอะไรติดต่อดังนั้นขอให้ ฟังสัญญาณด้วยครับ แล้วสังเกตด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์นี้ขึ้นแสดงว่าเรียบร้อยแล้วครับเมื่อใช้โปรแกรมนี้เสร็จแล้วนะครับก็ต้องกดปุ่มนี้ด้วยเพื่อเป็นการ วางสายนะครับไม่งั้นบางทีแอปยังคงทำงานอยู่ยังเปิดกล้องอยู่แต่ว่าเรากดออกเลื่อนออกไปหน้าจอหลักโดยแบบไม่ใช้ปุ่มนี้ มันจะยังคงทำงานอยู่อาจจะบันทึกภาพอยู่อาจจะมีภาพอะไรที่ไม่เหมาะสมออกไปก็ให้ระวังด้วยนะครับให้กดวางสายก่อนนะครับก่อนที่จะเลิกใช้งานไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ จบแล้วสำหรับการใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกเกี่ยวกับการตั้งกล้อง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์